รับประโยชน์ดีๆจากโพรไบโอติกอีกแล้ว ยำแหนมเห็ดสูตรคีโตอร่อยอร่อยทำเองก็ง่ายแสนง่ายปะเข้าครัวกันเลย ลุย จากที่เราทำแหนมเห็ดกันไปเมื่อวันก่อนนะคะ วันนี้เก๋มานำเสนอเมนูใหม่เป็นเมนูยำแหนมเห็ดนะคะ เอาเริ่มต้นด้วยนี่นะคะ ตัวแหนมที่เราหมักเอาไว้นะคะผมที่สองคืนนี่นะคะ แล้วก็จะมีส่วนผสมดังนี้ค่ะ ก็จะมี ขิงซอยนี่นะคะ มีต้นหอม ตะไคร้ ตะไคร้เลือกอันที่มันอ่อนๆนะคะ มันจะหอมแล้วก็นุ่มนะคะ เวลาเคี้ยวจะไม่มีซางหอมแดงและผักชีฝรั่งค่ะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีอิริทริทอล น้ำปลาแท้ น้ำมะนาว เกลือหิมาลายันนะคะ แล้วก็พริกป่น ส่วนผสมมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเรามายำกันเลยค่ะ ก็นี่นะคะ เริ่มจากแกะในส่วนของแหนม
ที่เราทำเอาไว้เนาะ
นี่นะคะแหนมที่เราหมักเอาไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เกดจะเอาแหนมที่หมักเอาไว้อะค่ะ ไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ประมาณสัก สามสิบ วินาทีเนอะ เป็นการฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วย สองชิ้นวันนี้ เดี๋ยวเราจะตามไปเข้าไมโครเวฟกันค่ะ ไมโครเวฟสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ พร้อมแล้ว นี่เปิดมาเลย โอ้ มีควันร้อนๆเลย เห็นไหมว่าแหนมเราเนี่ยได้รูปทรงนะคะ แล้วก็ไม่เละเลยค่ะ นี่แหนมที่ได้ออกมาจากไมโครเวฟ นี่วันนี้นะคะเป็นเมนู
มีโปรไบโอติกและโปรไบโอติก
เนี่ยจะช่วยให้ระบบย่อยของเรานะคะ ดีขึ้นปรับระบบสมดุลสร้างภูมิต้านทานของร่างกาย พอได้แหนมมาแล้วนะคะ เราก็ใส่ส่วนผสมไปเลย ขิงซอยค่ะ ขิงซอยเนี่ยช่วยขับลมนะ ใส่เยอะๆเนี่ยก็ได้อยู่หอมด้วย แล้วก็ทำให้ชูรสชาติที่ดี อันนี้ในส่วนของต้นหอมนะคะถัดมาเป็นผักชีฝรั่ง ตามด้วยตะไคร้ สุดท้ายหอมแดงนะคะ ส่วนสัดส่วนจะใส่เท่าไหร่นั้นก็เก๋ไม่ได้ฟิกนะวันนี้ แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลย เพราะว่าในส่วนของรสชาติก็แล้วแต่นะคะ ปรุงได้เลย ขอให้เป็นเครื่องปรุงคีโตเท่านั้นแหละค่ะ ก็ไม่หลุดคีโตแล้ว เดี๋ยวมาปรุงเครื่องปรุงกันเลยนะคะ วันนี้เก๋ไม่ได้บอกอัตราส่วนนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะปรุงให้ดูประมาณการเนอะ เพราะว่ารสชาติอาจจะไม่เหมือนกัน นี่เดี๋ยวเราเก๋จะใส่นะพริกป่นก็ประมาณสักหนึ่งช้อนชาแหละน่าจะได้อยู่นะคะ เติมเกลือแค่นิดเดียวนะคะ ในส่วนของแหนมเห็ดของเรามีความเค็มอยู่แล้วเนอะ ก็ใส่เกลือหิมาลายันเข้าไปนิดนึง ให้ความหวานปลายๆนี่เป็นอิริทริทอลนะคะ ก็ใส่ไม่ต้องเยอะ หอมเค็มแบบเบาๆนะคะ ด้วยน้ำปลานี่ บ้านเก๋ชอบกินรสชาติเปรี้ยวๆเลยเก๋ขอเติมน้ำมะนาวเข้าไป สักสองช้อนชาค่ะ เรามาผสมกันเลยค่ะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันเนอะ ก็ใส่ถุงมือมาขยำเลย หรือจะใช้ช้อนก็ได้ แล้วแต่สะดวกนะคะ วันนี้เก๋ใส่ถุงมือขยำเลย นี่ นี่ให้ดูก่อนเนอะ อุ้ยน่ากินจังเลย หอมมากเลยอะ นี่นะคะ ก็ผสมส่วนผสมเลย อุ้ยมีความร้อน เล็กๆนะคะ นี่เพื่อนๆก็ขยำนะคะ ก็ระวังนิดนึงเนอะ เพราะว่ารู้สึกมีความร้อนเพิ่งออกมาจากไมโครเวฟ โอ้หอมมากๆอ่ะ โอ้โห กลืนน้ำลายกันเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็ยีนะคะ ตัวแหนมเห็ด แหนมเห็ดวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่มีประโยชน์มากกว่าที่ใครหลายๆคนคิดนะคะ เพราะว่าเรา
ได้โปรไบโอ
จากจุลินทรีย์ที่เราหมักไว้ แต่จำเป็นนะคะว่าต้องทำให้สะอาดเนอะ เพื่อให้แหนมของเราเนี่ยปลอดภัยได้สุขลักษณะนะคะ แล้วก็ไม่เกิดเน่าเสียซะก่อนในช่วงที่เรากำลังหมักแหนม เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แค่นี้เองค่ะ เมนูของเราวันนี้ จัดจานกันดีกว่า นี่ นำแหนม ที่เรายำเอาไว้นะคะ ตักเสิร์ฟใส่จานเลย กำลังดีเลยแหละ ที่เราทำวันนั้นน่ะ สองชิ้นนะ ก็กินได้สองคนเลย เพราะว่าที่บ้านเก๋นะคะ เราทานกันนะคะ สองคน อืม น้ำลายไหลแล้วว่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยถั่วนะคะ วันนี้จะมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์และเมล็ดฟักทองค่ะ โรยไปเลย แทนถั่วลิสง ก็ผักชี ที่สำคัญขาดไม่ได้ พริกทอด โห เมนูนี้เนี่ยต้องกินคู่กับพริกทอด บอกเลยถึงจะอร่อย นี่พริกทอด วันนี้จะบอกว่าใช้พริกกะเหรี่ยงด้วยแหละ เผ็ดมากๆ แล้วก็หอมมากๆเลยตอนที่คั่ว นี่นี่นี่หมุนก่อน หมุนก่อน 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 อ่า ดูเลย ไป เราไปทานกันดีกว่านะคะ
วันนี้เก๋ไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Hi to Girl แล้วมาทำอาหารด้วยกันอีกนะคะ อะไรที่เก๋เอามาแชร์หรือรีวิวแสดงว่าเก๋ผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้ว บ๊ายบายค่ะ